จิ้งจกสองหาง ถือเป็นเครื่องรางที่มีชื่อเสียงด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภค้าขาย มีตำนานเล่ากันว่า หากผู้ใดได้พบเห็นจิ้งจกแท้ที่มีสองหาง จะถือเป็นมงคลสูงสุด เพราะเชื่อว่าหางพิเศษนี้นำพาโชคและเสน่ห์ให้กับผู้ครอบครอง จึงเกิดการสร้างเป็นเครื่องราง เพื่อสืบต่อพลังแห่งความเชื่อนี้ ส่วนใหญ่สร้างจากเนื้อโลหะผสมอาถรรพ์ บางสำนักทำจากไม้ หรือกระดูกสัตว์ที่ผ่านพิธีกรรม แล้วลงอักขระเลขยันต์ก่อนทำพิธีปลุกเสกให้เกิดพลัง เมื่อพกติดตัว เชื่อว่าจะเสริมเสน่ห์เมตตาทำให้คนรักใคร่เอ็นดู เจรจาเป็นที่น่าฟัง ผู้ทำการค้าก็ศรัทธากันว่า จะช่วยดึงดูดลูกค้าเรียกคนเข้าร้าน และทำให้การเจรจาซื้อขายราบรื่น มีกำไรไม่ขาดมือ ด้วยเหตุนี้ จิ้งจกสองหางจึงไม่ใช่เพียงเครื่องรางธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ และแรงศรัทธา ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น